NinNai Channel
สวัสดีครับเราอยู่เราอยู่กับเจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เราเรากับช่องนินาย Channel
นินนาย Channel เย
วันนี้เราจะมารี้วิวแคร์แบร์
วันนี้พี่นินจะมารีวิว แคร์แบร์นะคะ พี่นายรีวิวอะไรคะ
เท้าก็จะเป็น ออปติมัส
ออปติมัสค่ะ
ทุกคนเต้าเท้าเท้าอย่างนี้อันนี้นะ
ตัดใจ
แล้วก็ปาก อันนี้คือปาก อันนี้คือจมูก อันนี้คือแก้มของน้อง อันนี้
ค่ะ
อติมัตอา
ตา อันนี้คิ้ว
แล้วก็อันนี้เป็นป้าย
จัดการแอปไปเล
เป็นสินค้างาน
ย
ต้นสังเกต
ลิขสิทธิ์นะคะ
ต้นสังเกตตัวนี้
ข้างหลัง
อย่างนี้คือของแท้ แต่ถ้าไม่มีอันเนี้ยหัวใจแบบเนี้ยแปลว่าของปลอมนะทุกคน
นี่แล้วก็อันนี้เป็นป้ายนะคะ
นี่ทุกคนอันนี้คือผมน้อง
วิธีการใช้อะไรปกติแล้วก็
ทุกคนอันนี้คือผมน้อง
เป็น เป็นอาตัว
ว้าวอย่าติดเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้าย
เออไป
ป้ายน้อง
นี่อันนี้คือผมน้อง
แล้วก็มีผม
หรือว่าจะเล็มออกก็ได้ค่ะไม่ชอบ
ไม่เอา ไม่ได้ ไม่ได้ ให้น้องมีผม
อ๋ออันนี้คือผมหน้าม้าของน้อง
น่ารักมากเลย
หน้าเหมือนพี่นินเลย
น่าเหมือนพี่นิน
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
แล้วก็มีป้ายด้านข้างนะคะอันนี้
ทุกคนตัวนี้มีน้องแล้วนะ ชื่อว่าอุ๋งอุ๋งกับแอร์แบร์
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของตุ๊กตาพี่นายกันนะคะ
ตาตาที่ตาดา
ตุ๊กตาพี่นายคือ
ออปติมัสมันจะมีบาดสังเกตตัวนี้ไม่มี
ออปติมัสนะคะ อันนี้เป็นป้ายงานของ
ออปติมัส
อ่ายี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อตามนี้เลย
คุณออนสังเกตไหมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
นี่ อันนี้เป็นอะไร
ไม่ใช่ป่าป่าอยู่นี่
คาง อันนี้เป็นคาง
แต่ของพี่นินก็มีคานนะ
กินอัน
ชิน คาง ภาษาอังกฤษนะคะ
หู หูของพี่นินไม่มี
นี่ไงหูอยู่นี่ไงพี่นิน
เอาเหรอ
วันน้องนายไม่มีอูเลย
ของน้องนายมีหูไหม
ไม่
นี่อยู่ตรงนี้เขาใส่ไอ้นี่ไงเขาใส่อะไรนะ เขาใส่หน้ากากไง
ลินเหรออันนี้คือหมอง พี่นินตลกตอนที่พี่นินมองไม่เห็นหู
อืม น่ารักมากเลยน้องแคร์แบร์
นี่หาน้อง น้องสะบัดหาได้ด้วย
น้องมีหาง
คุณออนดูนี่นะสามารถเอาไปนอนได้ด้วย
น้องมีหางด้วย
ไปเดินเล่นดีกว่า
ราคา
ตาตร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 าปู
เอาออปติมัสไปทำร้ายแคร์แบร์ทำไม เอา
เพื่ออย่า
เอา
ฉันบินหนีได้ไว้จมน้ำหน้า
ฉันบินได้เหมือนกันนี่ไงฉันกระโดดยานได้ด้วย
ติ้วติ้วขึ้นรถ บืนบืน
เอามอไซค์มาจากไหนก็ไม่รู้นะ
ขับรถ รถหล่น
จะเลือกขึ้นรถหน่อยบึ้นเอาเนอะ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 รถ
บ๊ายบายค่ะ เราจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะคะถ้าสมมุติว่าอยากซื้อ
นี่คะ
แคร์แบร์ ซื้อได้ที่ตามช็อป แคร์แบร์
ใช่
ทั่วไปเลยนะคะ
เอาเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดติดตาม
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs> อย่าลืมกดติดตามช่องเนนาย Channel บ๊ายบาย
ลูกบอล
บ๊ายบายจ้ะพี่